ต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเทนต์เรื่องเล่าเล่าเรื่อง วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนไปถึงเรื่องราวเมื่อครั้งอเมริกาประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่สอง ปฏิกิริยาและเหตุผลมันจะมีเรื่องไหนกันบ้าง ที่สหรัฐอดทนอดกลั้นไว้ไม่ไหว จนต้องถล่มญี่ปุ่นและเยอรมัน หลังจากสงครามในสมรภูมิยุโรปและเอเชียปะทุขึ้นอย่างรุนแรง และขยายตัวไปอย่างรวดเร็ว เวลาต่อจากนั้นสองปีญี่ปุ่นก็เริ่มเหิมเกริมโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์โดยการโจมตีครั้งนี้ตามหน้าประวัติศาสตร์นั้น อ้างกันว่าผู้นำเยอรมันอย่างอดอล์ฟฮิตเลอร์ไม่รู้ไม่เห็นถึงแผนการครั้งนี้มาก่อน แต่ก็พอจะมีการเดาได้ว่าญี่ปุ่นจะเปิดสหรัฐอยู่แล้ว ทางด้านฝากฝั่งของสหรัฐวันที่ เจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลาบ่ายสองโมงยี่สิบสองนาที หรือตามเวลาหมู่เกาะฮาวาย แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีทำเนียบขาวประกาศเป็นครั้งแรกว่าญี่ปุ่นโจมตีสหรัฐที่เพิร์ลฮาร์เบอร์จากทั้งทางอากาศและทางทะเล ตลอดจนฐานทัพต่างๆบนเกาะโอวาฮูและหมู่เกาะฮาวายต่อสาธารณชนในประเทศสหรัฐ และในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งก็ประกาศอีกครั้ง ซึ่งรอบนี้เป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ ตลอดทั้งในดินแดนของสหราชอาณาจักร แคนาดา และประเทศพันธมิตรรอบๆและเมื่อเข้าสู่เช้าวันที่ แปด หน้ารัฐสภาคองเกรสก็เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เกิดการชุมนุมร่วมของรัฐสภาคองเกรสแห่งสหรัฐ รวมตัววุฒิสมาชิกและสภาผู้แทนราษฎร โดยเริ่มต้นด้วยการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์ โดยในคำกล่าวนี้ถือว่าต้องใช้คำระมัดระวังอย่างมากๆ เพราะในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั้น ประชาชนส่วนมากพวกเขาไม่เห็นด้วยอย่างหนักต่อการเข้าร่วมสงครามของสหรัฐ และชาวอเมริกันมองว่ามันไม่ใช่สงครามที่เกี่ยวข้องกับพวกเขาโดยตรง แต่แล้วเมื่อคำกล่าวสุนทรพจน์ของประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์ที่เรียกชื่อกันคุ้นหูว่าคำสุนทรพจน์วันแห่งความอับอายได้ดังขึ้น พร้อมกับเสียงรายงานสดตามวิทยุ มวลชนสหรัฐมากกว่า แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากประชากรทั้งหมดในเวลานั้น ได้ตั้งตารอฟังคำแถลงการณ์นี้ของประธานาธิบดีรูสเวลต์กล่าวขึ้นคำแรกว่าสหรัฐเป็นเพียงเหยื่อผู้บริสุทธิ์ของการรุกรานจากญี่ปุ่น เขาเน้นย้ำเรื่องการถูกละเมิดสิทธิ์โดยไม่เป็นธรรมและการเหยียดหยามความไม่ซื่อตรงของญี่ปุ่นที่ดำเนินการโจมตีสหรัฐอย่างลับๆโดยไม่มีการบอกกล่าว และไม่นานเกินรอหลังการพูดสั้นๆเพียง สามสิบสาม นาทีของประธานาธิบดีรูสเวลต์ก็ได้ใจประชาชนชาวอเมริกันมากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พวกเขาเห็นด้วยกับการประกาศสงครามกับญี่ปุ่น และการลงมติก็เกือบจะเป็นเสียงเอกฉันท์ มีเสียงค้านเพียงแค่สสหญิงจากพรรครีพับลิกัน รัฐมอนทานาเท่านั้น ซึ่งขอคุยถึงเหตุผลที่สหรัฐต้องประกาศสงครามนิดนึงนะ เหตุผลหลักๆก็คือการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์นี่แหละนะ เรื่องที่สองคือการพูดแล้วไม่ฟัง ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนเริ่มสงครามโลกครั้งที่สองนั้น โซเวียตและสหรัฐเรียกกันได้เต็มปากเลยว่าทั้งสองประเทศค่อนข้างสนิทกัน ตอนที่ญี่ปุ่นรุกรานแมนจูเรีย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือ แปด ปีก่อนสงครามจะเริ่มต้นขึ้น ทั้งโซเวียตจีนและสหรัฐเคยออกมาเตือนการกระทำการลุกรานที่ไม่ถูกต้องของญี่ปุ่นแล้ว และทางฝั่งของสหรัฐเองก็ขู่ว่าจะระงับการจัดส่งวัตถุดิบไปยังญี่ปุ่น ทั้งในเรื่องของน้ำมันและโลหะบางชนิดที่หาได้จากสหรัฐเท่านั้นอีกด้วย ซึ่งทั้งโลกก็งงเป็นไก่ตาแตกอีกครั้งกับญี่ปุ่น แทนที่ว่าเขาจะฟังและหยุดการกระทำญี่ปุ่นพี่กลับไปถอนตัวออกจากสันนิบาตชาติซะงั้น จนกระทั่งมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เขาก็ไปทำสนธิสัญญาไตรภาคีร่วมรบกับเยอรมันและอิตาลีต่ออีก ก็คนมันจะเดือนนะ แต่ก็ใช่ว่าในระหว่างที่ญี่ปุ่นได้เชิดหน้าชูตานี้สหรัฐจะอยู่เฉยๆ ประดุจเหมือนนายกบ้านเราปัจจุบัน เห็นว่าช่วงนี้ก็ไปเอาดีทางด้านอวกาศแล้วด้วย พวกเขาก็พยายามตอบโต้ญี่ปุ่นด้วยการส่งอาวุธยุทธภัณฑ์ไปให้ความช่วยเหลือทั้งโซเวียต จีน และอังกฤษอยู่บ้าง แต่ก็ไม่สามารถทำสงครามแบบเปิดเผยได้ เพราะสหรัฐมีกฎหมายว่าด้วยความเป็นกลางมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหตุผลที่สามคือเรื่องของเรือดำน้ำที่จะโจมตีเรือพาณิชย์ของสหรัฐแบบไม่เลือกหน้า และความตึงเครียดกับเยอรมันที่สหรัฐมักให้ความช่วยเหลือกับประเทศพันธมิตร และอุดมการณ์ทางการเมืองก็ไม่เหมือนกัน ส่วนเหตุผลสุดท้ายก็คือเรื่องของอำนาจประเทศเยอรมัน เมื่อนาซีชนะสงครามเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องบรรยายสรรพคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจ การเมือง การเหยียดเชื้อชาติ ประเทศพันธมิตร และความปลอดภัยทั้งหมด ล้วนไม่เป็นผลดีต่อสหรัฐ ซึ่งหลังจากการลงนามประกาศสงครามกับญี่ปุ่นของประธานาธิบดีรูสเวลต์ ก็มีการอนุมัติให้ประกาศทำสงครามกับเยอรมัน โดยก่อนหน้านี้ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีรูสเวลต์ และหลายฝ่ายต่างมีเสียงขัดแย้งกัน เพราะพวกเขาเชื่อกันว่าเยอรมันไม่รู้ไม่เห็นเกี่ยวกับการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ของญี่ปุ่น แต่ด้วยสนธิสัญญาที่ว่าเมื่อญี่ปุ่นต้องเผชิญสงคราม เยอรมันและประเทศพันธมิตรอย่างฝ่ายอักษะก็ต้องเข้าร่วมด้วยอยู่ดี เหตุผลนี้จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องยื้ออีกต่อไป สหรัฐยังประกาศสงครามกับประเทศอิตาลี บัลแกเรีย ฮังการี และโรมาเนียอีกด้วย ซึ่งปรากฏการณ์ทางมวลมนุษย์ ชาวสหรัฐยังมีการส่งโทรเลขมาที่ทำเนียบขาวเพื่อยกย่องประธานาธิบดีรูสเวลต์เป็นจำนวนมากตามสถานที่รับสมัครอาสาไปร่วมรบก็หนาแน่นไปด้วยผู้คนจนต้องเปิดทำการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยมีการคำนวณออกมาว่ามีผู้สนใจมากเป็นสองเท่าของช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งกันเลยทีเดียว ตามท้องถนนประชาชนต่างออกมาชุมนุมและติดป้ายข้อความว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เราจะไม่มีวันลืมมัน หรือที่ว่าวันที่ เจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต้องถูกล้างแค้น มีการลงความเห็นของรัฐสภาคองเกรสให้ชายฉกรรจ์ทุกคนเข้ารับราชการทหาร เสียงท่วมท้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนอุตสาหกรรมหลักของประเทศไปในด้านการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ และกำหนดให้ชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นทุกคนต้องส่งตัวเข้าค่ายกักกัน มาดูการตอบสนองของอังกฤษกันบ้าง หลังการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ในวันที่ เจ็ด ในวันเดียวกันนี้เอง นายกรัฐมนตรีวินตันเชอร์ชิลที่กำลังนั่งรับประทานอาหารเย็นอยู่ เขาก็รู้เรื่องแทบจะทันทีเลย และเขาออกมาบอกความรู้สึกในตอนนั้นว่าอังกฤษชนะสงครามแน่นอน อังกฤษจะมีชีวิตอยู่ สหราชอาณาจักรจะมีชีวิตอยู่ เครือจักรภพและจักรวรรดิจะมีชีวิตอยู่ สงครามจะคงอยู่นานแค่ไหนหรือจบในรูปแบบใด ไม่มีใครสามารถบอกได้ และตอนนี้เขาก็ไม่สนใจ ประวัติศาสตร์ของอังกฤษจะไม่สิ้นสุด เราจะไม่ต้องโดดเดี่ยวเพียงลำพังอีกต่อไปแล้ว ชะตากรรมของฮิตเลอร์และมุสโสลินีถูกปิดตายไว้ ส่วนญี่ปุ่นก็ต้องเละเป็นผุยผงก็สรุปสั้นๆเลยก็ได้คือเขาดีใจนั่นแหละนะ เพราะก็ต้องยอมรับเลยว่าอังกฤษก็อ้อนวอนสหรัฐให้เข้าร่วมสงครามมานานแล้วเหมือนกัน แต่ก็ไม่เข้าร่วม สหรัฐก็ทำได้เพียงแค่ขายอาหาร ส่งยุทโธปกรณ์ทางด้านทหารอื่นๆให้อังกฤษเท่านั้น แคนาดาก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ตามสหรัฐเหมือนกัน โดยกษัตริย์พระเจ้าจอห์นที่หกแห่งเครือจักรภพอังกฤษ ก็มีการอนุมัติให้ประกาศสงครามกับญี่ปุ่นในทันทีเช่นกัน และขับไล่คนญี่ปุ่นหรือคนเชื้อสายญี่ปุ่นในบริติชโคลัมเบียออกไป หรือให้นำมาใช้แรงงาน และนี่คือทั้งหมดของเหตุการณ์ก่อนการประกาศสงครามของสหรัฐ ใครอยากฟังเสียงตอนที่ประธานาธิบดีรูสเวลต์กล่าวสุนทรพจน์ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุนทรพจน์ที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ ก็คืนนี้ให้ไปจุดธูปและลองขอประธานาธิบดีรูสเวลต์มาพูดให้ฟังก็ได้นะครับผม อันนี้หยอกเล่นนะ ก็ลองไปพิมพ์หาดูเขามีคลิปเสียงอยู่ ก่อนจากการวันนี้สำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายอ่านชอบการเสพรูปภาพในเรื่องของเทคโนโลยีอาวุธ ความเก่าสไตล์สหภาพโซเวียตหรือหาหนังสงครามดูเนี่ย แนะนำไปกดติดตามเพจ Facebook Blue Phoenix ได้เลยนะครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะครับผม ส่วนตัวผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ